สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัวและเตรียมเอกสารเพื่อทำการโอนซื้อขายคอนโดกันค่ะ การเตรียมตัวนะคะเราจะแบ่งเป็นก่อนวันโอน และการเตรียมตัวในวันโอนณกรมที่ดินค่ะ การเตรียมตัวก่อนวันโอนณกรมที่ดินนะคะสำหรับการซื้อคอนโดมือสองเราต้องมีการขอใบปลอดหนี้ค่ะ ใบปลอดหนี้สามารถขอจากนิติคอนโดที่เราจะทำการซื้อขายได้เลย ซึ่งใบปลอดหนี้เนี่ยมีอายุเพียง เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ดังนั้นหลังจากได้ใบปลอดหนี้มาแล้ว ต้องทำการโอนซื้อขายภายใน เจ็ด วันค่ะ ทางผู้ซื้อและผู้ขายนัดวันกันเพื่อทำการโอนณกรมที่ดินค่ะ ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปในวันโอนณกรมที่ดินนะคะ เราแบ่งเป็น ห้า ข้อค่ะ อย่างแรกก็คือบัตรประชาชนตัวจริงค่ะ ทั้งของผู้ซื้อและผู้ขาย หากมีการเปลี่ยนชื่อสกุลก่อนหน้านี้ให้นำใบเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะคะ ข้อที่สอง ทะเบียนบ้านตัวจริงค่ะ ทั้งของผู้ซื้อและผู้ขายเลย ผู้ขายให้นำทะเบียนบ้านปัจจุบันมานะคะ หากชื่อไม่ตรงกับคอนโดที่ทำการซื้อขาย ให้นำมาทั้งสองเล่มเลยค่ะ ข้อที่สาม โฉนดที่ดินตัวจริงค่ะ ข้อที่สี่ ใบปลอดหนี้ที่เราขอไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ และข้อที่ห้า คู่สมรสตัวจริงเสียงจริงค่ะ มาพร้อมทะเบียนสมรสนะคะ ในกรณีที่คู่สมรสเรามาไม่ได้ให้เซ็นใบยินยอมมานะคะ เอ๊ะ แล้วในกรณีที่มีลูกแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส อย่างนี้ก็ถือเป็นคู่สมรสที่ไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ต้องมีตัวจริงมาหรือเป็นใบยินยอมมาแทนได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงขั้นตอนการโอนซื้อขายณกรมที่ดินกันค่ะ ข้อแรกรับบัตรคิวค่ะ เรารับบัตรคิวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อได้คิวมาแล้วเราให้นำเอกสารทั้งหมดที่เตรียมมายื่นให้เจ้าพนักงานที่ช่องที่เราถูกเรียกค่ะ ข้อที่สาม เราจะทำการเซ็นสัญญาต่อหน้าเจ้าพนักงานนะคะ เป็นสัญญาซื้อขายและเอกสารอื่นๆค่ะ หลังจากนั้นข้อที่สี่ เจ้าพนักงานจะให้ใบแจ้งยอดชำระค่าธรรมเนียมมากับเรา ให้เรานำใบแจ้งยอดเนี่ยไปจ่ายที่ช่องชำระเงิน แล้วนำใบเสร็จมาคืนให้เจ้าพนักงานที่ช่องเดิมค่ะ ข้อที่ห้า รอค่ะ เป็นการรอระหว่างที่ทางกรมที่ดินจะเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดให้เรานะคะ ข้อที่หก หลังจากถูกเรียกชื่ออีกครั้งแล้ว เพื่อรับโฉนดให้เราเช็คชื่อหลังโฉนดว่าถูกต้องหรือไม่ เพียงเท่านี้การโอนซื้อขายคอนโดก็เป็นอันเรียบร้อย แล้วถ้าโฉนดยังติดแบงก์อยู่ การเตรียมตัวเพื่อการโอนซื้อขาย จะมีความแตกต่างอย่างไรบ้างนั้น จะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย